ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันรักษาศีลแปดได้พากัน เจริญ <coughs> ปัญญาด้วยการ ฟังธรรมด้วยการไหว้พระสวดมนต์ประพฤติปฏิบัติธรรม ถวายเครื่องสังฆทานภัตตาหารชีวิตสัตว์ของอัฐบริขารของบูชาบวงสรวง <coughs> เป็นบุญเป็นกุศลอันมหาศาลปรารถนาจะอุทิศไปให้ดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องในฐานะบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางเทพเทวดา <coughs> ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตนเอง เป็นไปเพื่อความผาสุกชดใช้หนี้สินทดแทนบุญคุณ และจะได้เป็นการพัฒนาต่อยอดไปยัง <coughs> ธรรมะอันสูงสุดบัดนี้เราก็ได้เป็นผู้เข้าถึงการประพฤติปฏิบัติการบำเพ็ญเพียร การทำให้เกิดความผ่องใสในจิตใจการขจัดสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งขุ่นมัวในจิตใจ <coughs> แท้จริงแล้ว ถ้าเป็นเรื่องในอดีตก็เป็นเรื่องที่จะเข้าใจได้ยากเรื่องของความว่างเปล่าเรื่องของการไม่มีตัวไม่มีตนเรื่องของสุญญตาเรื่องของความ <coughs> เป็นอิสระแต่บัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้มีความรู้หาข้อมูลหาสิ่งต่างๆที่เป็นพระธรรมที่จะไว้ศึกษาเล่าเรียน ก็เป็นปัญหาเมื่อรู้แล้วทำไมถึงยังเป็นผู้ไม่สามารถทำใจไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความ <coughs> ลึกซึ้งในจิตใจทำให้เกิดเป็นอุปนิสัยที่ออกมาทางตาทางกายวาจาใจได้ก็แปลว่าความรู้ที่มีอยู่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะนำความรู้มาทำให้เกิดประโยชน์ได้ทำให้เกิดเป็นผลได้ดังนั้นก็จึงต้องเป็นเรื่องของการทบทวนเรื่องของการเข้าหาสัจธรรมความเป็นจริงความเป็นจริงนั้นคำสั้นๆแต่มีความหมายมากในศาสนาพุทธนั้นก็เป็นศาสนาแห่งสัจธรรมศาสนาแห่งความเป็นจริงและทุกคนเมื่อย้อนกลับมาพิจารณาตามในคำสอนแล้วก็จะไม่สามารถที่จะปฏิเสธคัดค้านได้ <coughs> ความว่างเปล่านั้นก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นไปในอนาคตแต่เมื่อมนุษย์นั้นยังไม่สามารถเข้าไปถึงอารมณ์แห่งความว่างเปล่าได้ก็จึงเป็นการยึดมั่นถือมั่นเมื่อการยึดมั่นถือมั่นปัญหาก็ตามมามากมายเพราะเรานั้นเป็นผู้ที่เข้าใจผิดหลงผิดและทำผิดในที่สุดก็จึงกลายเป็นการสะสมกิเลสเป็นวงจรที่จะต้องกลับมาที่จะแก้ไขจากพฤติกรรมของเราที่เรานั้น ได้ถูกหลอกให้เขาไปยึดในสิ่งต่างๆคำว่าสุญญตาของพระพุทธศาสนาหรือของจักรวาลแท้จริงเขาก็มีกันอยู่แล้วเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีใครสร้างไม่ได้มีใครเป็นผู้เสกไม่ได้เป็นผู้ <coughs> ที่จะทำให้เกิดขึ้นคำว่าสุญญตาก็คือความว่างเปล่าเราจะเห็นอะไรว่างเปล่าในทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็เกี่ยวข้องกับตัวเราเรานั้น <coughs> ไม่ได้เป็นผู้ที่ครอบครองสิ่งใดๆทั้งสิ้นรวมกระทั่งถึงถ้าปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือมีตัวเรามีร่างกายและก็มีจิตใจของเราแต่เราไม่เคยเห็นว่าว่างเปล่าเราเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนเราเห็นว่าเป็นสิ่งที่เที่ยงเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสุขเป็นสิ่งที่เราสามารถบังคับบัญชาไม่แตกสลายไม่สูญหายไป <coughs> ดังนั้นทิฏฐินี้ก็จึงเป็นทิฏฐิที่ทำให้มนุษย์นั้นไม่สามารถปล่อยไม่สามารถวางได้เมื่อไม่สามารถปล่อยไม่สามารถวางได้ก็จึงเป็นการเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นเราทั้งหลายถ้าได้เป็นผู้ <coughs> เข้าใจและทำได้ก็จะเป็นอริยบุคคลเหมือนที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายทั้งปวงที่รู้ว่าตัวเองนั้นไม่มีตัวไม่มีตนถือเอาเป็นตัวตนไม่ได้เป็นสถานะที่เรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาแท้ที่จริงแล้วก็เป็นเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสิ่งที่ปรากฏให้เราได้เห็นชัดแต่เรานั้นถูกปกปิด <coughs> ถูกกลบเกลื่อนด้วยเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ใหม่ๆที่ผุดโผล่ขึ้นมาก็จึงทำให้ไม่สามารถเข้าไปถึงความเป็นจริงได้เมื่อเข้าไปถึงความจริงไม่ได้ก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องหลงไปกับอารมณ์ต่างๆที่มานำเสนอ <coughs> ที่มากระทบเราก็จึงเป็นผู้เปลี่ยนแปลงและก็เป็นผู้ <coughs> ต้องตอบสนองอารมณ์ตลอดเวลาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเป็นสิ่งที่แท้จริงแล้วก็เข้าใจไม่ยากแต่ว่าทำได้ยากเราก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องหาความเป็นจริงว่าทำไมเข้าใจไม่ยากแต่ทำไมถึงทำยากที่ทำยากนั้นก็แปลว่าเรานั้น <coughs> มีความอ่อนแอทางด้านจิตใจสาเหตุที่อ่อนแอทางด้านจิตใจก็เป็นเพราะว่าเรานั้นไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้ความสงบอย่างลึกซึ้งจิตนั้นเป็นจิตที่เราแยกออกมาเป็นสองชั้นชั้นที่หนึ่งก็คือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงก็อาจจะใช้สามัญสำนึกในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆซึ่งก็เป็นการดับอารมณ์ได้เป็นบางครั้งบางคราเข้าใจได้ห้ามใจได้เป็นบางครั้งบางคราแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพลังหมดจิตใจ <coughs> อ่อนแอก็จะกลับกลายเป็นคนโกรธคนกลัวคนทุกข์คนยากคนลำบากรวมทั้งถึงคนโลภคนโกรธคนหลงนั่นก็แปลว่าเข้าใจรู้แต่ทำไม่ได้ทำได้ก็ทำได้บางครั้งบางคราทำได้ก็ <coughs> ไม่ได้ทำเด็ดขาดทำเพราะกลบเกลื่อนทำเพราะเปลี่ยนอารมณ์นี่ก็จึงเป็นปัญหาสำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติดังนั้นก็ต้องมาย้อนดูว่าแล้วจะทำอย่างไร <coughs> เราถึงจะเข้าใจในเรื่องของสุญญตาแบบเด็ดขาดแต่ที่จริงแล้วก็ต้องมีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราเข้าใจถึงความว่างเปล่าอย่างเด็ดขาดก็จะต้องเป็นผู้อยู่ในความสงบอยู่ในลักษณะของการเจริญสติทำสมาธิในขณะที่เจริญสติทำสมาธินั้นถ้าเรามีความสงบและมีจิตใจจดจ่อเราก็จะเห็นว่าทุกอาการนั้นเกิดขึ้นและเป็นอาการที่จะต้องดับไปอะไรอะไรก็ตามที่เราได้สัมผัสที่เราได้เกี่ยวข้องทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้จะมีอาการแห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเช่นเสียงขณะนี้เรากำลังฟังอยู่แต่เสียงในแต่ละช่วงแต่ละตอนนั้นก็ดับขาดไป <coughs> ก็ดับขาดไปให้เราเห็นแต่ปกติมนุษย์ทั่วไปจะไม่เห็นจะไม่เป็นผู้ที่แยกแยะจะไม่ได้เป็นผู้ลงรายละเอียดไม่มีความลึกซึ้งดังนั้นเมื่อไม่มีความสงบในจิตใจก็จึงเห็นเป็นเรื่องต่อเนื่องเห็นเป็นเรื่องที่ผูกพันกันเป็นกลเป็นก้อนการที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง <coughs> เห็นอะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็จะทำให้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเข้าไปครอบครองเป็นตัวเป็นตนนั่นก็เป็นความผิดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถ้าเราพิจารณาแล้วพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้มีธรรมะธรรมะของพระองค์นั้นมีความละเอียด <coughs> แม้กระทั่งจิตของมนุษย์นั้นที่ประกอบไปด้วย81ดวง89ดวงหรือจะกลายเป็น <coughs> 121 ดวงนั้นก็เกิดจาก <coughs> ความแตกต่างของจิตรวมกระทั่งถึงอาการต่างๆที่เกี่ยวกับสิ่งที่ไปประกอบกับจิตที่เรียกว่าเป็นส่วนที่ปรุงแต่งเป็นสิ่งที่ค้างคาอยู่ในจิตใจเราไม่เคยรู้เราก็คิดว่าจิตนั้นมีแค่อย่างเดียวแท้จริงแล้วก็จะมีรายละเอียดมีพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะเป็นอาการเกิดและดับเกิดและดับอยู่ตลอดเวลาหากเรานั้นได้เห็นได้ฝึกฝนได้ทำความสงบก็จะลงไปในรายละเอียดลงไปในความลึกซึ้งในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้ทำความเข้าใจขณะที่กำลังทำความสงบขณะที่กำลังลงไปใน <coughs> รายละเอียดนั้นก็จะเป็นการอบรมปัญญาจิตทั้งหลายทั้งปวงก็เหมือนกับเด็กที่กำลังโตจิตที่ไม่มีธรรมะก็เคยไม่ <coughs> ได้เคยให้ปัญญาไม่ได้เคยให้ความรู้ไม่เคยที่จะพิจารณาจิตก็กลายเป็นจิตที่มีความรู้เท่าเดิมและในที่สุดความรู้ที่เท่าเดิมนั้นยังไม่สามารถเปลี่ยนสถานะตัวเองได้ก็จะหวนกลับไปเป็นคนอ่อนแอเพราะเป็นผู้ที่จะต้องหลงไหลไปกับอำนาจแห่งกิเลสแต่บรรดาพระอริยะทั้งหลายทั้งปวงเมื่อมีจิตเข้มแข็งแล้วจะไม่หวนกลับไปที่จะไปหลงไหลในกิเลสอีกอันเป็น อันเป็นการกระทำที่เด็ดขาดซึ่งแปลว่าเขานั้นได้เปลี่ยนสถานะของดวงจิตดวงใจไปแล้ว <coughs> ของจิตใจไปแล้วจิตจะไม่กลับเป็นเด็กอีกเหมือนเรานั้นเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะไม่กลับเป็นเด็กอีกเราจะไม่สามารถทำพฤติกรรมเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กน้อยได้นั่นก็แปลว่าความแตกต่างกันระหว่างผู้ที่ได้เปลี่ยนสถานะแล้วก็จะเป็นผู้ที่ไม่ยอมอ่อนแอแต่ถ้าเป็นมนุษย์นั้นคำว่ากิเลสนั้นไม่ว่าจะแก่แค่ไหนก็ไม่ได้ มีความอ่อนแอลงกิเลสก็จะพัฒนาพอกพูนเพิ่มขึ้นจะไม่สามารถเปลี่ยนสถานะของตัวเองได้นอกจากเรานั้นจะต้องทำความสงบในที่สุดจิตนั้นก็จะถูกการพัฒนาจิตจะถูกการขัดเกลาจิตจะถูกการปลูกฝังจิตจะทำให้เกิดความรู้จิตจะทำให้เกิดปัญญาและจิตแต่ละดวงนั้นที่ทำให้เกิดปัญญา <coughs> ก็จะเป็นจิตที่จะเปลี่ยนสถานะว่าบัดนี้เราได้เห็นตามความเป็นจริงแล้วว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นเรื่องของความทุกข์เรื่องทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นเรื่องของการหลอกลวงเป็นเรื่องบัญญัติเป็นเรื่องที่ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารแต่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็เอาเป็นเอาตายกันกับเรื่องที่ไม่มีแก่นสารถามว่าไม่มีแก่นสารด้วยเหตุใดก็ไม่มีแก่นสารด้วยเหตุที่ว่าเราทั้งหลายจะต้องตายจากโลกนี้ไปเราเคยเป็นมาทุกสิ่งทุกอย่างเราเคยเกี่ยวข้องเราเคยครอบครองเราเคยเป็นผู้ <coughs> อยู่ในฐานะสิ่งต่างๆแต่วันนี้เราก็ต้องเป็นผู้พลัดพรากและจะต้องยุติบทบาทในอดีตลงมาก็มาอยู่ในปัจจุบันก็แปลว่าเรื่องเก่าๆนั้นไม่ได้สามารถที่จะมาช่วยเหลือเราได้หากเป็น <coughs> การกระทำที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการขัดเกลาไม่เป็นไปเพื่อการสร้างสรรค์ให้เกิดความเข้มแข็งเปลี่ยนแปลงในจิตใจดังนั้นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงจะต้องเป็นผู้พลังเพิ่มพลังให้จิตการเพิ่มพลังให้จิตนั้นก็มีวิธีเดียวก็คือการทำศีลสมาธิและปัญญาปัญญานี้ก็จะเกิดจากการที่เราเห็นตามความเป็นจริงเมื่อเห็นตามความเป็นจริงเราก็จะมีคำตอบอย่างชัดเจนว่าคำว่าสุญญตานั้นเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นจักรวาลไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรือแม้กระทั่งเรื่องราวในตัวเรากายเราก็จะต้องกลายเป็นผู้ดับสลายสูญหายไปไม่มีตัวไม่มีตนจิตใจเหล่านั้นที่ไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์ต่างๆ <coughs> ก็จะเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะและทุกอารมณ์และก็ทุกการกระทำเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็จะอยู่กับความว่างเปล่า โดยที่ตัวเองนั้นไม่เข้าใจว่าความว่างเปล่าเป็นอะไรการเปลี่ยนอิริยาบถครั้งหนึ่งเรื่องเก่าก็ดับขาดไปแล้วก็จึงกลายเป็นเรื่องที่มนุษย์นั้นแท้ที่จริงแล้วกำลังอยู่กับมายาไม่กำลังอยู่กับสิ่งที่ไม่มีความมั่นคงถาวรไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องจีรังยั่งยืนมีแต่เรื่องเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาหากใครก็ตามได้เข้าใจเรื่องของสุญญตาเข้าใจในเรื่องของ ความว่างเปล่าแล้วก็จะกลายเป็นพ้นจากความทุกข์สาเหตุก็เพราะว่าที่ทุกข์นั้นก็เพราะยึดก็เป็นเพราะเป็นเข้าไปครอบครองเป็นผู้ไปเกี่ยวข้องเป็นผู้ไป มีความผูกพันกับเรื่องต่างๆทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เมื่อเรามีความผูกพันแล้วก็จึงกลายเป็นผู้ระมัดระวังเป็นผู้หวงแหนเป็นผู้ ปรารถนาจะให้มีความสุขปรารถนาจะให้มีความมั่นคงถาวรปรารถนาที่จะนำมาสิ่งต่างๆมาทำให้เกิดความผาสุกแต่ที่จริงแล้วสิ่งต่างๆนั้นก็ไม่มีตัวไม่มีตนและจะต้องดิ้นรนขวนขวายไปไม่จบไม่สิ้นถ้าใครก็ตามได้มี สติได้มีปัญญาได้เข้าใจตามความเป็นจริงก็จะคลายออกจากความยึดมั่นเมื่อคลายออกจากความยึดมั่นนั้นก็จะกลายเป็นคนที่พ้นจากความทุกข์พ้นจากความยากลำบากหลายคนนั้นก็อาจจะคิดว่าทำไมชีวิตเรานั้นถึงมีปัญหาถึงมีแต่อุปสรรคแต่ที่จริงแล้วทุกคนก็มีแต่ว่าใครจะได้จบ ปัญหาจบอุปสรรคไปก่อนกันเพราะมนุษย์นั้นมีวาระที่จะต้องชดใช้กรรมแต่วาระที่ใช้กรรมนั้นก็จะเป็นวาระที่ จะต้องมีวันสิ้นสุดเหมือนกับนักโทษก็จะต้องเป็นผู้ที่พ้นโทษในวันใดวันหนึ่งก็ตามเราก็จะต้องเป็นผู้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีแก่นไม่มีสารถ้าทำปัจจุบันให้เป็นความว่างเปล่าอนาคตก็จะกลายเป็นคนปราศจากทุกข์แต่ถ้าใครก็ตามเป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นเอาเรื่องของบัญญัติเรื่องของสมมุติมาเป็นจริงเป็นจังเมื่อเราเป็นผู้ที่ สร้างเรื่องราวต่างๆแล้วก็จึงเป็นผู้เข้าไปใช้พฤติกรรมทางกายวาจาใจที่เป็นผู้ผูกพันและก็จึงกลายเป็นผู้ที่สร้างอารมณ์แห่งกิเลสมีแต่ปัญหาอุปสรรคมีแต่ความปรารถนามีแต่ความต้องการนั่นก็จะเป็นที่มาของความทุกข์ใครก็ตามที่เห็นสุญญตาก็จะมีจิตใจที่ว่างเปล่าเป็นอิสระเป็นจิตใจที่ว่างและเป็นจิตใจที่เบาสบายเป็นจิตใจที่เข้าไปตามความเป็นจริงไม่เล่าร้อนไม่มีความกังวลกวายไม่มีความปรารถนาใดๆทั้งสิ้นอยู่กับความเป็นจริงและอยู่กับความ สงบเยือกเย็นนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น จะได้รับอานิสงส์แห่งความเข้าใจในเรื่องของสุญญตาความผ่องใสในจิตใจก็จะเกิดขึ้นความสว่างไสวในปัญญาก็จะเกิดขึ้นแท้ที่จริงแล้วมนุษย์นั้นที่ต้องมืดมัวก็เพราะว่าไม่มีดวงตาและก็ ไม่มีปัญญาไม่มีญาณทัศนะและก็ไม่มีวิชารวมกระทั่งถึงไม่มีแสงสว่างแสงสว่างนี้เป็นความสำคัญผู้ใดก็ตามอยู่ในที่ใดไม่มีแสงสว่างจะไม่มีวันมองเห็นอะไรได้ใดๆได้เลยแต่ถ้าใจสว่างเป็นผู้สามารถยอมรับความเป็นจริง แสงสว่างนี้ก็จะทำให้เรานั้นไม่ต้องตกอยู่ใต้อำนาจแห่งกองกิเลสในที่สุดเมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงแล้วความเมตตาก็จะเกิดขึ้นเพราะก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนนี้ที่กำลังถูกหลอกลวงที่กำลังถูกมัดถูกผูกไว้ที่กำลังหลงไหลเพลิดเพลินนั้นเป็นบุคคลที่น่าสงสารเป็นบุคคลที่กำลังคว้าน้ำเหลวผูกมัดเหมือนกับคนแก่คนเฒ่าที่หวงแหนสมบัติเอาเป็นเอาตาย แต่ในที่สุดตัวเองต้องตายไปไม่สามารถหยิบฉวยอะไรไปได้เลยแม้แต่ชิ้นเดียวก็จะเป็นสมบัติที่กองทิ้งไว้ให้กับเป็น สมบัติของโลกใบนี้ไม่มีใครหยิบอะไรไปได้มีแต่ความว่างเปล่าในที่สุดสมบัติที่คว้ามาที่สะสมมาก็จะกลายเป็นผุยเป็นผงละเอียดหายไปไม่มีความมั่นคงถาวรนี่ก็จึงแปลว่าถ้าเราเป็นผู้มีปัญญาเราเป็นผู้เห็นความเป็นจริงเราก็จะเกิดความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นกำลังถูกหลอกเมื่อกำลังถูกหลอกเราจึงไม่ต้องโกรธเราจึงต้องไม่ต้อง ไปคิดร้ายทำลายเพราะเป็นเรื่องน่าสงสารเหมือนพระพุทธเจ้าสงสารพวกเราว่าเป็นผู้ถูกหลอกลวงเป็นผู้นี้เป็นผู้ที่กำลังผูกพันตัวเองให้ยุ่งยากลำบากไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตของบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายจะนำความยุ่งยากมาหากเราเป็นผู้ปรารถนาที่จะครอบครองปรารถนาที่จะไปควบคุมและปรารถนาที่จะไปรักษาให้เกิดความมั่นคงถาวรนี่ก็เป็นปัญหาในที่สุดความจริงของชีวิต จะไม่เกิดขึ้นหากเรานั้นไม่ยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของว่างเปล่าเมื่อความจริงของชีวิตเกิดขึ้นเมื่อความเข้าใจในการเป็นมนุษย์แล้วก็จะกลายเป็นผู้ที่ไม่สร้างเวรสร้างกรรมและไม่สร้างโอกาสแห่งการที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ต้องเกิดขึ้นได้จากการฝึกฝนทำ กรรมฐานทำวิปัสสนากรรมฐานให้อยู่กับความเป็นจริงให้อยู่กับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งพลังของจิตนั้นจะสอดส่องเข้าไปจะอบรมสั่งสอนเป็นการเจริญสติเจริญปัญญาคำว่าเจริญสติก็จะต้องเป็นผู้มีใจ จดจ่อระลึกไว้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเจริญปัญญาก็จะต้องกลายเป็นผู้พิจารณาแยบคายเห็นตามความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงจนกระทั่งไม่สามารถคัดค้านไม่สามารถโต้เถียงได้ไม่สามารถปฏิเสธได้บุคคลนั้นก็จะเริ่มที่จะกลายเป็นผู้ไม่สร้างเวรสร้างกรรมจะเป็นญาณที่เกิดขึ้นและญาณนี้จะทำให้พ้นจากการ ทุกข์ทรมานจะกลายเป็นผู้เข้าใจในที่สุดก็อยากจะออกจากวัฏสงสารเพราะเห็นเป็นเรื่องของการกักขังเป็นเรื่องของความเดือดร้อนเป็นเรื่องของความเสียหายเราจะต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายพลัดพรากผิดหวังมีแต่ความเสียใจเรื่องราวต่างๆจะผุดโผล่และติดตามเรามาไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นดังนั้นผู้ใดก็ตามได้ระลึกถึงสุญญตาเหมือนพระสารีบุตรนั้นยามที่ได้ บรรลุธรรมแล้ววิหารธรรมของพระสารีบุตรก็คือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นว่างเปล่าไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเป็นแก่นสารจึงได้เป็นผู้ไม่มีความยากลำบากแม้จะต้องอบรมสั่งสอนคนมากมายจะต้องเดินทางไปในทุกทิศทุกทางจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จึงไม่มีความรักตัวเองไม่ได้มีความเหนื่อยไม่ได้มีความรู้สึกอึดอัดคับแค้นเพราะเห็นว่ามนุษย์นั้นยังติดอยู่ในเรื่องของความ หลอกลวงก็จึงเป็นผู้ที่นำสุญญตาของตนเองนั้นมาใช้เป็นวิหารธรรมวิหารธรรมก็คืออบรมจิตใจของตนเองตลอดเวลาว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นของว่างเปล่าไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเราจะไปยึดมั่นถือมั่นอะไรในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็ทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดโดยที่ไม่ได้มีความทุกข์ร้อนไม่ได้มีความปรารถนาต้องการใดๆสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับบรรดาผู้ที่เป็นอริยบุคคลผู้ที่ได้สำเร็จแล้วผู้ที่ได้เข้าใจแล้วว่าโลกใบนี้นั้น เป็นโลกแห่งการหลอกลวงและหลายคนก็อาจจะมีปัญหาถามว่าและทำไมถึงเกิดขึ้นทุกคนเกิดขึ้นก็เพราะว่ากรรมที่มีอยู่ในอดีตส่งผลมาให้เราจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บวกกับกิเลสในปัจจุบันกิเลสในปัจจุบันนี้ทำให้เราเพิ่มปรุงแต่งเข้าไปเพิ่มขึ้นอีกทำให้กรรมเก่ายังไม่หมดและกรรมใหม่ก็เกิดขึ้นอีกและบรรดา ปัจจัยต่างๆที่ทำให้การยึดมั่นถือมั่นเกิดขึ้นนั้นเพราะมนุษย์นั้นบางคนก็ชอบคิดบางคนก็ชอบใช้ความเฉลียวฉลาดปัญญาของตนเองแต่ปัญญาในทางโลกไม่ได้เป็นปัญญาแห่งการที่จะเข้าไปถึงตามความเป็นจริงดังนั้นก็จึงกลายเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นปัญหาของมนุษย์ก็มีเพียงแค่นี้หากใครก็ตามทำลายได้ก็เท่ากับทำลายสักยทิฏฐิเมื่อทำลายสักยทิฏฐิก็เท่ากับตัดตัวสังโยชน์ที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านั้นเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์เป็นต้นเหตุแห่งความเดือดร้อนเป็นต้นเหตุแห่งความ เสียหายจะนำมาสู่การรักตัวเองเมื่อรักตัวเองแล้วก็จึงปรารถนาจะหาความสุขใส่ตัวเองเมื่อความสุขใส่ตัวเองก็จึงเป็นผู้ที่จะต้องขนขวายดิ้นรนเป็นความอยากเป็นความโลภเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นเพราะเมื่อรักตัวเองแล้วก็ยิ่งอยากจะหาความสุขให้กับตัวเองความโลภก็เกิดขึ้นเมื่อใครก็ตามมาขัดขวางมาทำร้ายมาทำให้เสียหายจากความตั้งใจก็จะเกิดความโกรธเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้น นี่ก็จึงเป็นเวรเป็นกรรมรวมกระทั่งถึงผู้คนใดๆก็ตามที่มีข้าวของสิ่งต่างๆนั้นได้มาครอบครองแล้วหลงไหลเพลิดเพลินโดยไม่ได้ใช้สัจธรรมไม่ได้ใช้ความเป็นจริงนั่นก็จะอยู่ใต้อำนาจแห่งความโลภความโกรธความหลงวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็จึงเกิดขึ้นไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นดังนั้นผู้ใดก็ตาม ได้เห็นความเป็นจริงว่าขันธ์ห้าที่เป็นตัวสำคัญก็คือตัวเรานั้นเป็นสุญญตาเป็นของว่างเปล่าเพราะกายนั้นไม่นานหรือไม่เกิน100 ปี200 ปีก็จะกลับกลายเป็นผุยเป็นผงไม่มีส่วนประกอบเป็นร่างกายเราอีกแล้วจิตใจก็เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเวทนาความสุขความทุกข์ที่เคยมีอยู่ก็จะสลายสูญหายไปความจำก็จะเปลี่ยนแปลงไป เลอะเลือนแล้วก็เลือนหายไปความคิดจะดับไปทุกวินาทีคิดเกิดขึ้นใหม่และความคิดก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาสิ่งที่มากระทบก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดความจีรังยั่งยืนได้มีแต่อาการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาดังนั้นปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือตัวเราตัวเราก็ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็เป็นสิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตนนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้บรรลุธรรมทั้งหลายทั้งปวง <coughs> เขาก็เอาไว้พิจารณาเอาไปดูตามความเป็นจริงไม่ได้พูดให้เชื่อพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้ใครเชื่อทันทีบอกให้ไปปฏิบัติบอกให้ไปเห็นความเป็นจริงอยู่กับความสงบจึงมีคำว่าศีลก็เป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนใครศีลนั้นจะทำให้เราไปอยู่ที่ใดหนใดก็มีความผาสุกปลอดภัยมีความอุดมสมบูรณ์ก็จึงทำให้เกิดสมาธิสมาธิก็จิตตั้งมั่นสมาธิก็เป็นผู้ไม่หวั่นไหวอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งได้อย่างไม่ฟุ้งซ่าน อย่างไม่มีความเร่าร้อนอย่างไม่มีความจดจับจดในที่สุดศีลสมาธิเกิดขึ้นเมื่อมีความสงบจดจ่อไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจความรู้ที่แจ้งที่สุดความรู้ที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือความรู้ที่อยู่ในตัวเราเองความรู้ในเรื่องราวของตัวเราเองในขันธ์ห้าก็จึงเป็นปัญญาในที่สุดเห็นความเป็นจริงก็จึงเป็นผู้ยอมรับและเป็นผู้ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสุญญตาไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรที่จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะต้องแตกสลายสูญหายแยกย้ายกันไปจะช้าหรือเร็วทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วและมีอยู่ในขณะนี้หากใครก็ตามนั่งพิจารณาและเราทั้งถึงส่องเข้าไปในความเป็นจริงก็จะเห็นอาการเช่นนี้อย่างแน่นอนเห็นอยู่บ่อยๆเห็นอยู่ตลอดเวลาเห็นก็เท่ากับอบรมเจริญให้เกิดความยอมรับในที่สุดจะเถียงไม่ได้รวมกระทั่งถึงจิตก็จะเกิดการพัฒนาเมื่อจิตเกิดพัฒนาแล้วก็จึงเป็นมรรคจิตมรรคจิตนั้นเป็นพลังงานทำให้เกิดเป็นผลเหมือนกับที่เราเคยได้ยินว่ามรรคผลและในที่สุดก็ไปสู่พระนิพพานนั่นก็แปลว่าจิตนั้นจะต้องพัฒนาจะต้องเป็นผู้ให้รับรู้เป็นผู้ที่จะต้องถูกอบรมให้เห็นตามความเป็นจริงก็จะกลายเป็นผู้ สามารถได้รับผลได้ผลก็คือจะไม่แสดงอาการเล่าร้อนจะไม่แสดงอาการแห่งความทุรนทุรายจะไม่สร้างเวรสร้างกรรมจะไม่สร้างบาปใดๆอีกในที่สุดก็จะได้ไปอยู่ในสถานะแห่งความว่างเปล่าคือพระนิพพานวันนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมะก็ได้เจริญเติบโตขึ้นหลายคนก็อาจจะปรารถนาไปพระนิพพานการไปพระนิพพานนั้นก็จะต้องมีที่มาที่ไปรู้จุดหมายรู้ความเป็นจริงและรู้ เงื่อนไขว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็จะต้องเป็นผู้ พิจารณาและจะต้องอยู่ในอารมณ์แห่งความว่างเปล่าและเป็นผู้ที่ทำลายตัวตนของตัวเองไป ไม่ใช่ทำลายด้วยการฆ่าทำลายด้วยการปล่อยวางไม่ไปยึดติดไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งไม่ไปหวงแหนในสิ่งใดๆก็ตามนั่นก็จะกลายเป็นผู้ว่างเปล่าในที่สุดก็จะกลายเป็นผู้พ้นทุกข์อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เปลี่ยนสถานะจากบรรดาผู้เป็นปุถุชนเป็นอริยบุคคลได้เข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ได้เมตตาประทานพรช่วยเหลือปัดเป่าให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเดชมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูหายมาลายหายไปมีแต่ความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดเพื่อได้พัฒนาไปสู่การเจริญ ทางธรรมเป็นผู้เข้าถึงโพธิปัจจยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไป ปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ไม่ต้องเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ
ยะถาวาลิวหาปุระปะริปุ